เอ่อสวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะ อ่ามา เล่นดาอะไรดี เอ้า อันนี้ก็ได้นะฮะ เอาละครับจังหวะนี้ เอาละครับ
Okay, let's go.
มันก็จะกระตุกเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเปิด ละเอียดสูงสุด เอ้ยวันนี้มัน โอ้โห เดี๋ยวต้องรอดูครับว่ามันกระตุกไหม นะครับ ยังบอกไม่ได้จังหวะนี้ ไม่มีใครครับ โอ้ยระเบิดแฟลชโอ้ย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 โดนแฟลช ไปครับไปครับ ตอนนี้เหลืออยู่คนเดียวครับ ไม่มีใคร มันไปอยู่ตรงไหนครับ ข้างล่างครับ ตรง เอ แน่นอน เฮ้ย ได้ยังไงเนี่ย เอาละครับ ยังไงครับ เอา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 เดี๋ยวก็หัวแตกแล้ว เอา ยังไงครับ ทำไมไม่ยิงครับ มันไม่มีใครครับคุณครับ เดินไปสิครับ
Bomb has been planted.
โอ้โห ไม่รู้เรื่องเลยนะครับคนนี้ โอ้ย บีมไปคนละที่เลย
Bomb exploded.
โอ้โห ไอ้นี่โง่มากเลยนะครับ
Mission fail.
โคตรโง่เลยนะครับ
Fire in the hole!
นั่นนั่นนั่น มาแล้วครับมาแล้วครับ อ้าวหัวแตกแล้วเอ้ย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 อะไรอะไร เอา มันกระตุกนะครับแล้วมันก็เลยเป็นอย่างนี้ ถ้าไม่กระตุกก็ยิงได้ครับ เหลือไอ้นี่อีก แล้ว
Bomb has been planted.
จะแพ้ก็เพราะไอ้นี่แหละครับ
All right, let's move out. Fire in the hole!
หนักกว่าเดิมอีก โอ้ย ก็ไปถามดูดิ แพ้อีกแล้วครับ
All right, let's move out. Fire in the hole! Fire in the hole!
เฮ้ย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  โอ้โห บ้านใหญ่ เราแอบ โอ้สายส้มนะครับ โอ้โห ไปแล้วจังหวะนี้ เราก็ว่าไปไม่รอดแล้วนะคือ ออกกันเถอะ ไปครับ อืม อันไหนดี อันนี้กันดีไหม จัดไป เรามาลองเล่นกันดูนะจ๊ะ
All right, let's move out.
ตายอย่างสมชัน
Okay, let's go.
โอ้โห อยู่ฝั่งไหนฝั่งนั้นก็จะแพ้แล้ว เฮ้ย มีบาเลตด้วยนะครับ
Fire in the hole!
แล้วผมสับเป็นนะฮะ อุ้ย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 เจ็บนะ นี่ดีกว่าไม่คุ้มไม่คุ้ม โอ้เน็ตผมกากมา ไอ้นี่ก็ด่ากากากนะอุ้ย เราแอบดีกว่า อ่า ในที่สุด จบ
Okay, let's go.
มาครับ อืมอืมอะไรอะไร อือหือ น่าจะไม่รอดครับ
Fire in the hole! Fire in the hole!
เป็นยังไงครับ ไม่ต้องเล็ง อุ้ยอุ้ยโนตะโขบ โอ้ย
All right, let's move out.
ต่อครับ
Fire in the hole!
โอ้ย
Fire in the hole!
Bomb has been planted.
อร่อย
Okay, let's go. Fire in the hole!
โอ้โห
Fire in the hole! Fire in the hole!
โอ้ย
Bomb has been planted.
เอ อ
Red team win.
ครับก็ ขอมา อย่าลืม กด subscribe นะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์ด้วยนะครับ เจอในคลิปหน้า สวัสดีครับ